สวัสดีจ้า มินีแซ่บเว่อร์ มื้อนี้มากินทุเรียนกัน กินทุเรียนผู้เดียวเด้อมื้อนี้ อ๋อ เต็มมือเลยพี่น้องเอ้ย บัดนี้ เอาเด้อ เด้อบัดนี้ พี่น้องเอ้ย เด้อบัดนี้ กินอีกจักเม็ดนี่ก็คือสิอยู่หมัดละวะ อยากมื้อคืนอยากนอนบ่หลับเลยพี่น้อง อยากคักอยากแน่ เป็นคนท้องแก่ปะ เป็นคนท้อง แพ้ท้องปะ เอา เลียคักเลียแหน่เลยบัดน่ะ เลียนิ้วอะ ทุเรียนแซ่บอร่อย ร้านน้องหน่อยหน้าโรงพักพันทองนะคะ อยู่ฝั่งด้านเซเว่น ตรงข้ามโรงพักพันทองค่ะ ทุเรียนอร่อยจ้ะ คือเป็นมืดๆ แจ้งๆ สิเนาะ กล้องก็ได้ โอ้ย แซ่บ หอมหวานมัน หมอนทองจ้า ร้านน้องหน่อยหน้าโรงพักพันทองตรงข้ามค่ะ เซเว่นฝั่งทางโน้นค่ะ ตรงข้ามโรงพักพันทองค่ะ โอ้ย เว้าไทยก็บ่ชัด พี่น้องเอ้ย หวานมันจ้ะ โอ้ย หยุดเชื้อเพื่อชาติ อยู่เฮือนไผเฮือนมัน คิดฮอดหน้าก็ส่งไลน์หากันเด้อ พี่น้องเอ้ย หยุดเชื้อเพื่อชาติ กินคือสิบ่หมดดอก เดี๋ยวยังกินต่อใหม่ หมดไปจักเม็ดวะ สาม สี่ ห้า หก ป๊าด หมดไปตั้งเจ็ดเม็ด บ่แม่นธรรมดาได้เจ็ดเม็ด แซ่บจ้า ทุเรียนน้องหน่อย หน้าโรงพักพันทองค่ะ ฝั่งตรงข้ามกับโรงพักพันทองนะคะ ทุเรียนหมอนทอง อย่างนี้เลยค่ะ คลิปนี้ก็เท่านี้แหละเด้อ มินิแซ่บเว่อร์ โปรดติดตามสับตะไคร้ให้ยายหน่อยนะ